วิธีเปลี่ยนจากดวงซวยเป็นดวงรวยครับ โดยไม่ต้องไปมูที่ไหนครับ คุณสังเกตไหมฮะว่าตอนเวลาที่คุณดวงซวย ดวงไม่ดี ดวงตกอะฮะ มันไม่ได้มาครั้งเดียวนะ แต่มันมักจะมาเป็นซีรีส์ก็คือมาต่อเนื่องกันนะใครเป็นบ้างฮะ อย่างเวลาที่คุณเริ่มดวงซวยดวงตกนะ มันจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องนู่นเรื่องนี่ตามมา ให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันมีเรื่องทำให้อารมณ์ไม่ดี เรื่องดวงซวยเป็นเรื่อยๆ เหมือนตกบันไดฮะ ตกขั้นเดียวไม่พอ ตกขั้นที่ 2 ตกขั้นที่ 3 อีกไปเรื่อยๆเลย อ้าว แล้วจะแก้ยังไงอะฮะ ก็คือให้ใช้เทคนิคนี้ฮะ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปมูที่ไหนเลยนะ เทคนิคนี้คือคุณอย่าไปจิตตกกับมันฮะ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเล็กแค่ไหนก็ตามครับ คือตอนที่คุณซวยเนี่ยมันจะมาเป็นซีรีส์ถูกไหมเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ ก่อน แต่ไอ้เรื่องเล็กๆเนี่ยคุณอย่าไปจิตตกตามมันนะ เพราะถ้าเกิดคุณจิตตกตามมันจากเรื่องเล็กเนี่ย มันจะมีเรื่องอื่นให้ขยายไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะเริ่มจิตตกกับเรื่องใหญ่ๆ มากขึ้นมากขึ้นฮะ คือเวลาคุณจิตตกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโมเมนตัมก็คือถ้าเกิดมีเรื่องหนึ่งขึ้นมามันเคลื่อนไปแล้วถูกไหมมันจะมีเรื่องอื่นเข้ามามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆฮะถ้าเกิดคุณจิตตกก็จะไหลลงไปเรื่อยๆ หน้าที่คุณคุณต้องงัดขึ้นมาให้ได้ฮะงัด emotion งัดอารมณ์งัด feeling จากจิตตกเนี่ยให้ขึ้นให้ได้ ตอนดวงดีก็เหมือนกันฮะถ้าเกิดคุณมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแล้วคุณยินดีคุณขอบคุณกับมันเนี่ยจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องน่ายินดีเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็จะเริ่มถูกลอตเตอรี่ เริ่มได้ลาภเริ่มได้เงินก้อนใหญ่มากขึ้นฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนจากดวงซวยเป็นดวงรวยนะคุณต้องพลิกอารมณ์คุณให้ได้ฮะถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆที่ทำให้คุณอารมณ์ไม่ดีเนี่ยคุณต้องรีบพลิกขึ้นมาให้ได้พลิกอารมณ์คุณให้จากกลายเป็นไม่ดีเป็นดีขึ้นมาให้ได้ฮะคือถ้าเกิดคุณรู้สึกแล้วนะว่าตอนนี้มันเริ่มมีอะไรที่มันไม่เข้าหูนะลูกค้าเริ่มบ่นเริ่ม complain เริ่มว่าเนี่ยคุณอย่าไปจิตตกนะ ให้คุณพยายามรีบพลิกขึ้นมาพลิกอารมณ์คุณให้เป็นอารมณ์ที่ดีให้ได้ครับ ดังนั้นนะฮะจำไว้นะฮะวิธีพลิกนะฮะจากความซวยให้เป็นรวยเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปมูที่ไหนฮะแต่คุณมูที่ใจตัวเองเนี่ยนะฮะคุณมูที่อารมณ์ของตัวเองฮะมูที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมี feeling รู้สึกมีอารมณ์ที่ดีให้ได้ครับก็คือคุณอย่าไปตกบันไดของความซวยฮะถ้าเกิดคุณเริ่มมีความหงุดหงิดแล้วคุณไม่พลิกอารมณ์แล้วคุณก็จะตกบันไดความซวยขั้น 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะพลิกขึ้นมันได้ยาก แล้วมันก็จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับดังนั้นเนี่ยพอเวลามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณอย่าปล่อยให้มันเลยตามเลย คุณต้องรีบพลิกตัวเอง คุณอาจจะมองว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะ เรื่องแค่นี้เอง คุณอาจจะมองในมุมมองบวก คุณอาจจะลองพลิกเหตุการณ์พลิก meaning ให้มันรู้สึกโอเค หรือบางทีคุณอาจจะต้องลืมมันไปสักพักก็ได้ คุณออกไปเดินเล่นออกไปกินข้าว ไปกินกาแฟ ให้ลืมเรื่องนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ โดยที่ไม่กลับไปคิดถึงมันอีกเลยครับ คุณเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ แล้วสุดท้ายความซวยความโชคร้ายเนี่ยมันจะเข้าหาคุณไม่ได้อีกเลยครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และคุณสามารถกดติดตามได้ที่ Line @mastertony ครับ และทุกวันเราจะมีคลิปวิดีโอนี้ส่งตรงถึงคุณครับ